มาทีนี้จะเป็นการ ติวข้อสอบกลางภาคนะคะ เราเริ่ม ออกข้อสอบที่การหารพหุนามด้วยพหุนาม แล้วตามด้วยเศษส่วนพหุนามนะคะ ทีนี้ครูก็มาจะทวนให้ละกัน มาอันแรกค่ะ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 7x บวก6หารด้วย x บวก2ตัวนี้เราเรียกมันว่าตัวตั้งนะคะ ตัวตั้ง โอเค ตัวนี้มันคือตัว หารค่ะอันนี้ตัวหารนะ เราก็จะมาตั้งเลขแล้วค่ะ จึ๊บ ก็เหมือนการหารทั่วไปนี่แหละ ก็เหมือนหารเลขปกติไม่มีอะไร x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 7x บวก6หารด้วย x ลบx บวก2สำหรับครูสนใจตัวหน้าเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นครูก็คือเอาตัวหน้าหารกันนั่นเอง แต่ทีนี้ครูจะไม่ใช้คำว่า x กำลัง3หาร x นะ จะให้มองตัวนี้มากกว่าว่า x คูณอะไรถึงจะได้ x กำลัง3 x คูณอะไรถึงจะได้ x กำลัง3มันก็ต้องคูณด้วย x กำลัง2หลังจากนั้นเอา x กำลัง2คูณกลับลงมาที่นี่ค่ะ ได้เป็นx กำลัง2คูณ x ได้เป็น x กำลัง3ตามมาด้วย x คูณบวก2ก็ได้เป็นx กำลัง2คูณ2ได้เป็นบวก2 x กำลัง2หลังจากนั้นให้มองเป็นเครื่องหมายตรงข้าม เพราะว่าเราจะเอา2บรรทัดนี้นะคะ เราจะเอา2บรรทัดนี้ลบกันนะคะ ที่จริงมันต้องเอาลบกันเนาะ เปลี่ยนเครื่องหมายเลย เพราะว่าลบคูณบวกตรงนี้มันได้ลบ 6ก็เลยมองตรงนี้ให้เป็นลบนะ ก็จะได้เป็น ลบ3ลบ2ได้เท่าไหร่ลูก ได้เป็นลบ5ค่ะ ลบ 5x กำลัง2หลังจากนั้นชักตัวถัดไป ชักเลขลงมา ได้เป็นบวก 7x หลังจากนั้นค่ะ x คูณอะไรถึงจะได้ลบ 5x กำลัง2ก็คูณด้วยลบ 5x หลังจากนั้นเอาลบ 5x ตัวนี้ค่ะ คูณกลับลงมา มาคูณ x ก็ได้เป็น ลบ 5x กำลัง2เอาลบ 5x ตัวเดิมอีกค่ะ คูณลงมาที่นี่ บวกคูณกับลบได้ลบ ได้เป็นลบ5คูณ2เป็น 10x โอเค จืดหลังจากนั้นเราก็ต้องเอา บรรทัดบนลบกับบรรทัดล่างเอามาลบกันลบคูณลบก็จะได้บวก เราก็มามองตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายบวกนะ ต่อไปค่ะ ตัวข้างหน้าไม่ต้องไปสนใจเพราะว่ามันลบกันหมดพอดีอยู่แล้วเราหารตัวข้างหน้ามาโปะเฉอยู่แล้วนะคะบวก7บวก10ได้เป็นบวก 17x หลังจากนั้นค่ะชักตัวถัดไปลงมาก็เป็นบวก6 x คูณอะไรถึงจะได้ 17x ก็คูณด้วยบวก 17 นั่นเอง หลังจากนั้นค่ะเอาบวก 17 คูณ x ก็ได้เป็นบวก 17x ต่อค่ะบวก 17 คูณกับบวก 2x ก็ได้เป็น บวก 34หลังจากนั้น 2 บรรทัดนี้ลบกันค่ะเอามันลบกัน ลบคูลบใช่ลบคูณบวกได้ลบเราก็จะมองเป็นเครื่องหมายมาลบนะสีเขียวคืออันที่เราต้องมองให้มันเป็นตัวนี้นะคะลบ6บวก34ลบ6บวก34ได้ลบ28เราเรียก ตัวนี้ว่าผลลัพธ์ ผลลัพธ์หรือผลของการหารก็ได้ เรียกอันนี้ว่า เศษ ดูดีๆนะคะว่าโจทย์ถามหาเศษหรือว่าโจทย์ถามหาผลลัพธ์โอเคข้อต่อไปข้อต่อไป ถ้าใครไม่ทันย้อนดูได้นะลูกเดี๋ยวขออนุญาตขีดเส้นแบ่งขั้นก่อนจึ๊ดโอเค ต่อไปค่ะทีนี้ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะตัวด้านหน้าเราเรียกมันว่าตัวตั้ง ตัวตั้งนะ ตัวหลังมันคือตัวหารโอเค เรามาตั้งเราเนอะจ๊ะ จึ๊ก ยาวหน่อย x ยกกำลัง4บวก 3x กำลัง3ลบ 27x ลบ81ดูเช็คเลขชี้กำลังก่อนกำลัง4กำลัง3ต่อไปต้องเป็นกำลัง2กำลังที่หายไปคือกำลัง2ดังนั้นเราต้องเพิ่มกำลัง2เข้าไปก่อนนะคะ บวก 0x กำลัง2แล้วค่อยลบด้วย 27x ลบ81ต้องมีครบทุกพจน์นะลูกกำลัง4กำลัง3กำลัง2กำลัง1โอเคแล้วก็ตามด้วยตัวเลข มาค่ะ ตัวหารมันคือ x บวก3โอเค x คูณอะไรถึงจะได้ x กำลัง 4 ก็คูณ x กำลัง 3 หลังจากนั้นเอา x กำลัง 3 คูณ x ค่ะ x กำลัง 3 คูณ x ได้ x กำลัง 4 ต่อมาเอา x กำลัง 3 คูณอยู่กับบวก 3 ค่ะ x กำลัง 3 คูณบวก 3 ก็ได้เป็นบวก 3x กำลัง 3 ขีดเส้นขั้นนิดนึง ต่อมา 2 บรรทัดนี้เอามันลบกันนะคะ ลบคูณบวกก็จะได้ลบ ลบใส่เป็นเครื่องหมายตรงข้ามไปแล้ว หายเนาะ หายนะคะ หายไปหมดเลยไม่เหลือ ต่อมาชักอะไร ชักอะไรอีกคะ เราก็จะชักตัวนี้ลงมาไม่มี ต่อมาชักตัวนี้ลงมาค่ะ จึ๊บ เอาครูชักลงมาเลยไม่ได้เหรออะชักลงมาเลยก็ได้ค่ะ ตามที่หนูต้องการเลยนะ มันสามารถทำได้อะค่ะ จึ๊บ x ยกกำลังสองต่อมาชักมาอีกตัวหนึ่ง เพราะตัวหารของเรามี2พจน์ เราก็ต้องมีตัวนี้อยู่2ตัว โอเคนะ ชักลงมาเป็นลบ 27x โอเค ต่อมาค่ะ x คูณอะไรถึงจะได้ x ยกถึงจะได้ 0x ยกกำลังสอง มันก็คือคูณอยู่กับบวก 0x นั่นเอง ทำไมครูถึงเอามาวางไว้ให้ตรงกันกับพจน์ x ยกกำลังสอง เราจะได้รู้ว่าตอนนี้เราหารถึงพจน์ไหนแล้ว โอเคนะ 0x โอเค 0x มาคูณกับตัวนี้ ก็ได้เป็น 0x ยกกำลังสอง ต่อมาค่ะ บวก 0x คูณอยู่กับบวก 3 ก็ได้ 0 คูณอะไรก็ได้ 0 เนาะ บวก 0x อยู่ดี ขีดเส้นขั้น ครูก็จะลัดขั้นตอนแล้วนะ จากบวกก็กลายเป็นลบ จากบวกกลายเป็นลบแล้วนะ ลบ 27 ลบ 0 ก็ได้ลบ 27x ต่อมาชักตัวเลขตัวถัดไปก็เป็นลบ 81 x คูณอะไรถึงจะได้ลบ 27x ก็คูณกับลบ 27 นั่นเอง เอาลบ 27 คูณกันกับ x ค่ะ ได้เป็นลบ 27x โอเค ลบ 27 คูณบวก 3 ลบคูณบวกได้ลบ 3 7 21 ทด 2 3 2 เป็น 6 3 2 เป็น 6 7 8 ได้ 8 ค่ะ ครูทำยังไงอ่ะ ดูนี่ ลบ 27 เนาะ คูณ 3 3 7 21 ทด 2 3 2 เป็น 6 7 8 เป็นลบ 81 โอเค ก็จะได้ลบ 81 แล้วนะคะ ขีดเส้นขั้นก่อนจืดเครื่องหมายเปลี่ยนด้วยนี่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นบวกได้เห็นได้ว่าลบ81ลบ81บวก81ก็มีค่าเป็น0ค่ะ เป็น0แสดงว่าอันนี้คือเศษ0ตัวข้างบนนี่คือผลลัพธ์ ผลลัพธ์นะดังนั้นข้อนี้หารลงตัวเพราะมีเศษเป็น0โอเค ต่อค่ะเดี๋ยวข้อเมื่อกี้ครูลืมพาพวกเราเช็คเลขยกกำลังงั้นเรามาเช็คเลขยกกำลังก่อนกำลัง4กำลัง3กำลัง2กำลัง1โอเคครบเลขชี้กำลังครบนะ จืดเอาเปลี่ยนสีสักหน่อย 2x ยกกำลัง4ลบ 2x ยกกำลัง3ลบ 5x ยกกำลัง2บวก 3x แล้วก็บวก4ค่ะ ตัวหารของเราคือ x ลบ1 x คูณอะไรถึงจะได้ 2x ยกกำลัง4ก็คูณด้วย 2x ยกกำลัง3หลังจากนั้นเอามันลงมาคูณ x ค่ะ ก็ได้เป็น 2x ยกกำลัง4เอา 2x ยกกำลัง3คูณอยู่กับลบ1ลบคูณบวกได้ลบค่ะได้ลบ 2x ยกกำลัง3ขีดเส้นขั้น เราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกคิดในใจนะคะ ลบ2บวก2ได้เท่าไหร่ทีนี้ ได้เท่าไหร่คะ ได้0มันเป็น0เนาะเป็น0ต่อไปชักตัวเลขตัวถัดไปค่ะตัวเลขตัวถัดไปคือตัวนี้นะ ชัก2ตัวทำไมถึงต้องชัก2ตัวเพราะตัวหารของเรามี2พจน์เช่นกัน ชักลงมาเป็นลบ ขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกา ลบ 5x ยกกำลัง2บวก 3x โอเค x คูณอะไรถึงจะได้ลบ 5x กำลัง2ก็คูณอยู่กับลบ 5x ต่อมาเอาลบ 5x คูณกับ x ค่ะ ได้เป็นลบ 5x ยกกำลัง2เอาลบ 5x คูณกับลบ1ค่ะลบคูณลบได้บวก 5x นะขีดเส้นขั้นนะ เปลี่ยนเครื่องหมายตัวนี้เป็นลบแล้วนะ บวก3อุ้ยเอาใหม่นะบวก3ลบ5บวก3ลบ5ได้เท่าไหร่หนู ได้ลบ2ได้ลบ 2x ชักบวก4 x คูณอะไรถึงจะได้ลบ 2x คูณด้วยลบ2 เอาลบ2คูณ x ได้ลบ 2x เอาลบ2เอาลบ2คูณลบ1ลบคูณลบได้บวก2 1ได้2ค่ะ ขีดเส้นคานเปลี่ยนเครื่องหมายหนูเป็นเครื่องหมายลบ ต่อไปค่ะ บวก4ลบ2ได้เท่าไหร่เอ่ย บวก4ลบ2ได้2อันนี้เรียกว่าเศษ2อันนี้คือผลลัพธ์ โอเค เรียบร้อย เราเจอมาหลายข้อแล้วที่แบบว่ามันตัวตั้งพจน์แรกเป็นบวก ต่อไปมาลองตัวตั้งพจน์แรกเป็นลบนะคะมานะ เราเริ่มสีเขียวมาเช็คเลขชี้กำลังก่อน 3 2 1 โอเค ครบตั้งได้เลย ก็จึ๊ดลบ 4x กำลัง3บวก 3x กำลัง2ลบ 2x ลบ5 x ลบ2มาค่ะ x คูณอะไรถึงจะได้ลบ x ยกกำลัง3x คูณอะไรถึงจะได้ลบ 4x ยกกำลัง3ก็คูณอยู่กับลบ 4x ยกกำลัง2เอาตัวเนี้ยค่ะ มาคูณกับ x ได้เป็นลบ 4x ยกกำลัง3ลบ 4x กำลัง2คูณกับตัวนี้ค่ะ ลบคูณลบได้บวกค่ะ บวก4 2เป็น 8x ยกกำลัง2ขีดเส้นขั้น เปลี่ยนเครื่องหมายจะได้บอกง่ายขึ้นเร็วขึ้น บวก3ลบ8มีผู้หญิง3คนมีผู้ชาย8คนเหลือใครโสดไม่มีคนแต่งงานด้วยก็คือลบเนาะเป็นลบเท่าไหร่เอ่ยลบ 5x ยกกำลัง2ชักตัวเลขตัวถัดไปค่ะลบ 2x ไม่ใช่ชักตัวเลขเราต้องเรียกว่าชักพจน์ถัดไปโอเคค่ะ x คูณอะไรถึงจะได้ลบ 5x ยกกำลัง2ก็ต้องคูณกับลบ 5x เอาลบ 5x มาคูณกับ x ตัวนี้ ก็ได้เป็นลบ 5x ยกกำลัง2ต่อไปค่ะเอาลบ 5x คูณลบ2ลบคูณลบได้บวก5 2เป็น 10x ขีดเส้นขั้นเปลี่ยนเครื่องหมายจ้าลบ2ลบ10ได้เท่าไหร่หนูลบ2ลบ10ผู้ชาย2คนกับผู้ชายอีก10คนรวมกันเป็นผู้ชาย12คนลบ 12x ลบ5 x คูณอะไรถึงจะได้ลบ 12x ก็คูณกับลบ 12 เอาลบ 12 คูณกับ x ลบ 12 คูณ x ได้ลบ 12x ลบ 12 คูณกับลบ 2 ลบคูณลบได้บวก 10 2 2 เป็น 24 ขีดเส้นขั้น เปลี่ยนเครื่องหมายจ้า เป็นเครื่องหมายลบ ลบ 5 ลบ 24 ได้เป็นลบ 29 โอเค อันนี้เรียกว่าเศษ อันนี้เรียกว่าผลลัพธ์ เรียบร้อย อันนี้ตัวที่ 1 คือการหารพหุนามด้วยพหุนามนะคะ